ถือศีลห้าไว้ แล้วเวลาจะตายจริงๆเนี่ยจะเอาตัวรอด แค่ศีลห้าเท่านั้น ถ้าศีลเราก็รักษานะแล้วเราฝึกจิตด้วย ให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว รู้สึกกายรู้สึกใจเรื่อยๆไป เกิดเวลาจะตายจริงๆไม่ต้องกลัวเลยนะ ที่เห็นก่อนจะตายเจ็บหนักหนาสาหัสนะ กระบวนการเวลามันจะตายจริง มันจะตัดความรู้สึกทางร่างกายออกไปก่อน มันจะเหลือความรู้สึกทางใจ
บรรยากาศสบาย
งั้นถ้าเราเคยฝึกจิตใจของเราดีนะ ร่างกายอย่างดิ้นไปดิ้นมานะแต่จิตเนี่ยไม่รับรู้ถึงความเจ็บปวดอันนั้นแล้ว จิตมันจะถอนตัวออกมา ตรงนี้ถ้าหากกรรมดีเด่นชัดนิมิตที่ดีจะเกิดขึ้นทันที ถ้ากรรมชั่วเด่นชัดนิมิตที่ชั่วจะเกิดขึ้นทันที ถ้าดีกับชั่วสูสีกัน